อาจวิจิเซชัน เปลี่ยนไปลับตา มันเปลี่ยนไปเช่นฟ้าอาลังมาทำตาลุกวาว
มาเขียนต่อแล้ว
นี่มังลี
อ่ะนี่ น้องคิมระบายสี
นี่ก็มองลีเหมือนกัน
น้องคิมระบายสีให้เสร็จนี่เห็นไหม คิมระบายสีเก่งนะนี่แม่ก็ภูมิใจ
ไม่ตัวนี้น้องยินระบายสีเก่งแล
น้อ้งคิมระบายเองคิมเก่งๆ
ว ตีมาหน่อยให้แม่ระบายให้พวกนี้นี่หมดนี่
ไม่เก่งเลยเนาะ แม่ก็ภูมิใจไหมล่ะ
ไม่ปูแม่ก็ตี แม่ตีแป๊ะแป๊ะจนปีพองร้อง โอ้ร้องถูกแม่ตี
น้องคิมสงสารเพื่อนไหม
สง
มาน้องคิมระบายแล้วน้องคิมระบายเก่ง
โอเค แพ้กินใบไม้ไม่ได้
ไม่เกานะแม่ให้รูปเอานะใช่เปล่า
แบบนี้กู หยิกก็ได้ Oh no, oh no, and thenเอารู้เลย
คิมหัน what are you doing? ฮะ น่าอย่าซนอย่าซน what are you doing?
ลูกกินกลัวลูกกินก็ตะเกียบตะจี